ช่วงนี้เปิดไปหน้าฟีดนะครับ เจอเมนูนี้ตลอดเลยกับเมนูกะหล่ำปลีผัดไข่นะครับ วันนี้ผมมีวัตถุดิบเป็นกะหล่ำปลีแล้วก็ไข่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำเมนูนี้ออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย มาติดตามชมกันเลยนะครับผม มาแล้วครับและนี่ก็คือวัตถุดิบของเราในวันนี้มีข้าวสวยนะครับ ที่เราจะไว้กินกับเมนูนี้นะครับ มีเนื้อไก่หั่นมีไข่ไก่มีกะหล่ำปลีซอยนะครับ แล้วก็มีกระเทียมเจียวเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ รอให้น้ำมันร้อนเราก็เทไข่ลงไปก่อนเดี๋ยวเราจะทำการดาวไข่ก่อนนะครับ เมนูนี้จะมีไข่ดาวด้วยนะ ผมเนี่ยชอบกินไข่ดาวแบบเกรียมๆนะครับ ขอบเกรียมๆนะ ผมก็จะค่อยๆใช้ไฟกลางนะครับ ในการทอดไข่ดาวนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคนว่าตอนนี้ขอบไข่เนี่ยเริ่มเกรียมแล้วนะครับ น่ากินมากๆเลยเห็นไหมครับกรอบๆเนี่ยเวลาเอาไปกินกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากๆเลยครับ อ่าตอนนี้ไข่ของเราใช้ได้แล้วเราก็ตักขึ้นก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเหลือน้ำมันขลุกขลิกไว้ในกระทะเราก็เอาเนื้อไก่หั่นเนี่ยมาทำการผัดนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเนื้อไก่เนี่ยจะสุกนะ อ่าผัดคลุกเคล้าไปกับกระทะแบบนี้เลยนะครับ ตอนผัดนี้ผมก็จะใช้ไฟกลางในการผัดนะครับ อ่าตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ เมื่อเนื้อไก่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่วัตถุดิบต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือไข่ไก่ครับ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่สองฟองนะ อ่าเกลี่ยเกลี่ยไข่ให้กระจายตัวออกนะครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวสุกก่อนนะครับ เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะครับ ทุกคนให้เราใส่กะหล่ำปีซอยลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดตลบคลุกเคล้าไปมาจนกว่ากะหล่ำปีเนี่ยจะสลบนะครับ ช่วงนี้ผมเปิดไปหน้าฟีดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ เห็นเมนูนี้ขึ้นมาตลอดเลยนะ เลยอยากจะลองทำกินดูสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ใส่เนื้อไก่ แต่ว่าผมเนี่ยอยากกินเนื้อไก่ด้วยนะครับ เลยใส่เพิ่มลงไปนะ เขาจะผัดแค่กะหล่ำปีซอยกับไข่นะครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับ และซอสหอยนางรมครับ ผมจะเพิ่มด้วยการใส่พริกป่นลงไปนะ แล้วก็น้ำตาลทรายด้วยนะครับ อ่า จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปเลยครับ ผัดคลุกเคล้าไปให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้ากันนะ โอ้โห จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมน้ำปลานะครับ อ่า ผักเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกระเทียมเจียวครับ ใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยผมเนี่ย โดยส่วนตัวชอบกินกระเทียมเจียวมากๆเลยเลย ขอใส่กระเทียมเจียวลงไปด้วยนะครับ อ่า อันนี้ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักเสิร์ฟราดไปบนข้าวสวยแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้นะเห็นเมนูนี้ฮิตติดกระแสมากๆเลยเลยอยากจะมาทำแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับผมลองกินแล้วอร่อยนะครับยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปและกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับรับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนออีกแน่นอนครับ